ทุกคนมาดูเห็ดจ้าเห็ด เห็ดสองถังนี้นะคะ ไปเก็บมาวันเสาร์ ส่วนเห็ดตะกร้านี้ก็คือเก็บวันศุกร์ที่ทำคลิปให้ทุกคนดู สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้ไอมีอาการเหมือนคนจะไม่สบายทุกคน เจ็บคอแล้วก็เป็นเสมหะ เริ่มมีอาการแบบเป็นเป็นหวัดแล้วนะ ไอก็กินยาไว้ กินยาดักไว้แล้วเมื่อสักครู่นะคะ กินข้าวเสร็จแล้วกินยานะคะ แต่ตอนเนี้ยจะต้องรีบทำความสะอาดนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าจะบ่ายโมงแล้ว ไอจะเทอย่างนี้เลยนะ ดีไหมเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนดู ตะกร้าใบนี้ ตะกร้าใบนี้มันไม่ใช่เล่นๆ เดี๋ยวไอจะเอาถังเห็ดจากถังสีแดงนะคะ ออกมาด้วยเพราะว่า เอ่อ ตัวนี้เป็นเห็ดถังที่พี่ขุนเก็บนะคะอืมจะเหลือไว้ถังขาวถังเดียว ดูซิว่าวันนี้มันจะเสร็จหรือเปล่า มาทุกคนมาทำความสะอาดเห็ดช่วยกัน เมื่อตะกี้แชทไปถามจอยว่าจอยอยากได้เห็ดหรือเปล่า นางบอกนางไม่อยากได้ นางขี้เกียจทำเห็ดมันก็ค่อนข้างสะอาดนะพูดถึง ปัดฝุ่นนิดหน่อย เพราะว่าเราตัดขา มาจากป่าแล้วทุกคนเวลาเก็บนี่มันมากเลยนะ แค่เอาแค่เอาอะดิความงามของเห็ด โซนนี้น่าจะเป็นเห็ดจากป่าใกล้บ้าน ตรงนี้นะคะ เป็นเห็ดที่พี่ขุนเก็บเมื่อวาน เห็ดของพี่ขุนเนี่ยต้องดูดีๆ ทีนี้ตัวไหนที่เขาแบบเปิดเปิดตรงตรงตรงนี้ค่ะ เราจะต้องทำการกรีดตรงนี้ค่ะ ตรงกลางเพื่อที่จะดูว่าข้างในเนี้ยเขามีตัวทากลูกทากตัวน้อยๆหรือว่ามีแมลงหรือว่ามีเศษอะไรหล่นลงไปหรือเปล่า นี่คือการทำความสะอาดของเรานะคะทุกคน โอ้ย เสียงเด็กน้อย เด็กน้อยฝั่งนู้น การเก็บเห็ดเนาะมันนอกจากที่จะต้องใช้เวลาใช้ความอดทน ใช้ skill ในการมองหา และ skill ในการเก็บขึ้นมา แล้วยังก็ต้องมาจัดการกับเขาเนี่ยแหละค่ะ เพราะนั้นคนที่ทำคลิปเห็ดนี่ต้อง strong จริงๆนะ ร่างกายต้องแข็งแรง แต่ช่วงนี้ไอก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนเนาะ เพราะว่าทำงานพอถึงวันหยุดไอก็ไปเก็บเห็ดอย่างเงี้ย พักผ่อนไม่พอมันก็เลยเป็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน เป็นแบบไม่สบาย <laughs> ก็รู้ตัวนะ แต่ก็อยากไป อยากไปเก็บ เคยคิดอยู่ว่าทำไมไม่นอนพักอยู่บ้าน เออ ที่ไปเก็บเห็ดอะไม่ได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดว่า เออ เพราะว่าเราอยากไปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะ แต่เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบเข้าป่าชอบเก็บอะทุกคน นั่นแหละมันก็เลยเป็นเหตุผลว่า อยากแชร์โมเมนต์ในป่าให้ทุกคนดูด้วย ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมไอได้เริ่มทำคลิปนะคะ แล้วก็เอามาลง เพราะเพราะว่าไอมาอยู่ที่นี่ สิบสาม ปีเนาะ แต่ไอมาเริ่มมาทำคลิปเก็บเก็บเห็ดลง YouTube นี่ก็ประมาณราวๆปี สองพันสิบแปด หรือเปล่าไอจำไม่ได้ทุกคน สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม น่าจะประมาณ หก ปี เข้าปีที่เจ็ดแล้วละมั้งทำบ้างหยุดบ้างนะคะ บางทีก็เหนื่อย เหนื่อยจากการงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงหลังมาสายตาไม่ดีอีก <laughs> สายตาแย่นะคะ ยิ่งเวลาไปทำงานเนาะใส่แว่นตา ไอใส่ตอนนี้ใส่ progressive แว่นตาที่เป็นเลนส์ progressive อะแต่ก็ต้องดึงคอมพิวเตอร์เข้าดึงคอมพิวเตอร์ออก ดึงเข้าดึงออกเพราะว่าปรับระยะระหว่างการมองผ่านแว่นตากับหน้าจอคอม เพราะช่วงหลังมาเนี่ยไอจะทำในส่วนของ customer service ค่อนข้างเยอะ เยอะกว่าการยืนที่แคชเชียร์แล้วนะคะ ก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ มีวันหนึ่งไอก็ปรับอยู่นั่นแหละ เอ่อ เอาเข้าเอาออกแล้วก็แหงนแหงนหน้าจอขึ้นทุกคน ปรากฏว่ามือไออะไปกดตรงหน้าจอ ทุกคนรู้ไหมว่า หน้าจอคอมพิวเตอร์พังอะ เอ่อพอสองวันถัดมา อันนี้หลังจากที่เราแจ้งไปแล้วเนาะทางไอทีเขาก็มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนให้นะคะ หัวหน้างานอะคนที่ไปเก็บเห็ดกับไอน่ะเขาบอกว่าไอไอทำคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ทำหน้าจอคอมพิวเตอร์พังหนึ่งอัน ไอก็บอกเห็นไหมล่ะเอ่อปรับปรับเข้าปรับออก ปรับขึ้นปรับลงจนแบบคอมพังไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามือไออะแข็งแรงมาก คือเหมือนไปกดนิดนึง มันไปกดโดนยังไงรู้มันพลาดอะทุกคนเพราะด้วยสายตาเราก็ไม่ดีด้วยเนาะไอก็เลยบอกว่าเนี่ย หน้าจอคอมเนี่ย เอาเงินเดือนไอไปเลยครึ่งเดือน <laughs> ไอยอมให้หักเงินเดือนถ้าเขาจะเอาอะเขาก็ไม่เอาหรอกทุกคนก็ถือว่ามันมันเกิดขึ้นในขณะที่เราทำงาน เราก็ไม่รู้ว่ามัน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 เป็นไปได้ยังไงอะเนาะเออ <laughs> มันดูไม่ทันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่รู้ว่าตัวเองปรับปรับหน้าจออะค่ะทุกคน จอคอมพิวเตอร์ที่อยู่ตรงคุณเอ่อที่ customer service มันมันจะสามารถดึงเข้ามาใกล้เราหรือดันออกไป แล้วก็ปรับให้มันแหงนขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> โอ้ยอ่ะแล้วโคตรเซ็งเลยไปทำของของบริษัทเสียหาย โดยที่มันเราไม่ได้ตั้งใจนะ บางคนน่ะเขาใส่เลนส์ progressive ไม่ได้ เขาก็จะใช้แว่นตาสองคู่ คู่หนึ่งเนี่ยสำหรับเอาไว้มองทั่วๆไป อีกคู่หนึ่งกรณีที่เขาจะอ่านหรือว่าเขาจะทำงานใกล้ๆหน้าคอมอ่ะเขาจะใช้ไอ้คู่นั้น แต่คราวนี้ด้วยความที่ไออะเป็นคนที่ ไม่อยากจะถือของเยอะเวลาทำงานทุกคน ก็เดี๋ยวจะลืมมั่งอะไรมั่ง เมื่อก่อนอ่ะเคยซื้อสาย wristband สายตรงตรงที่มันรัดตรงแขนนะคะ เพราะว่าไอ้เมื่อก่อนนี่จับสแกนเนอร์เยอะสมัยก่อนน่ะ จะนั่งแคชเชียร์แบบที่สแกนให้ลูกค้าไง ก็จะจับสแกนเนอร์ทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นเหมือนออฟฟิศซินโดรมมันก็จะเจ็บตรงนี้ใช่ป่ะ เจ็บตรงนี้ไอ้ก็เลยไปซื้อ มันจะเป็นสายรัดนะคะ ซื้อที่ร้านขายยา มันจะมันจะประคองตรงนี้แล้วก็มารัดไว้ตรงนี้ ไอ้ตัวนั้นซื้อก็ราคาตอนนั้นจำไม่ได้ว่าราคาอยู่ราวๆประมาณเกือบเกือบสองร้อยโครนหรือประมาณสองร้อยกว่านิดๆจำราคาไม่ได้ทุกคน ตีเป็นเงินไทยก็ ก็ก็ไม่อาจจะไม่ถึงพันบาท สายรัดนั้นค่ะ มีวันหนึ่งไอ้ก็เหมือนแบบอึดอัดนะคะอึดอัดก็ถอดถอดวางไว้ตรงคอมพิวเตอร์นั่นแหละตรงแคชเชียร์เสร็จแล้วพอไปเบรกไอ้ก็ไปทานข้าวไอ้ก็ไปเลย พอหลังจากกินข้าวเสร็จไอ้ก็ทำงานปกติโดยที่ไม่ได้ใส่สายนั้น คือลืมไปเลยลืมไปเลย กลับบ้านก็ลืมไปอีก ทีนี้วันถัดมามาทำงานนึกได้ว่าอ๋อฉันลืมไว้ตรงตรงเครื่องตรงแคชเชียร์เบอร์นั้นอะไรเงี้ยค่ะ เดินไปหาหายแล้ว ก็คือถามใครก็ไม่มีใครรู้ใครเห็น เออ ก็ไม่รู้แหละว่ามันหายไปได้ยังไง มันเป็นจุดที่คนอื่นเขาเอื้อมมือถึงด้วยไง ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานเราก็คงไม่มีใครเอาของของกันและกันหรอกทุกคน อืม เสียดายมากก็เลยหลังจากนั้นก็เลยไม่ได้ซื้อ เพราะว่าเป็นคนชอบทำของหายไง เมื่อก่อนนี้ สมัยก่อน อาจจะเคยเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆคนเก่าๆที่ติดตามมานานฟังเนาะ นั่งรถไปทำงานนะคะ หน้าหนาว ก็จะมีแบบหมวกไหมพรม แล้วนางก็เป็นคนชอบซื้อหมวกไหมพรมเยอะ ณ ปัจจุบันมีหมวกไหมพรมน่าจะประมาณราวๆสามสิบถึงสี่สิบอัน <laughs> ไม่ได้นับนะ แต่ประมาณ <laughs> มีคนให้ด้วยนะคะ มีพี่ๆถักให้นะคะ พี่กุ้งถักให้เพิ่มแล้ว แล้วก็ซื้อสะสมมาเยอะมากอ่ะ เออ ก็จะลืมไว้ที่รถแทรมนะคะ ลืมไว้เคยลืมถึงสามครั้ง พี่ขุนพาขับรถไปที่ออฟฟิศของ อ่า บริษัทที่เป็นเจ้าของแทรมอะค่ะ ไปถามหาของที่ลืม เขาก็จะมีระบบอยู่นะคะ ถ้ามีคนเก็บ เขาก็จะบันทึกไว้อะไรเงี้ย ก็ไม่มี หมวกของเราหาไม่เจอ บางทีก็ลืมร่ม หมวกแล้วก็ร่มแล้วก็ถุงมือ เอาจริงๆทุกวันนี้แทบจะไม่อยากซื้อถุงมือเลย ถุงมือหนังอะไรเงี้ยไม่ซื้อเลยของแพงไม่ซื้อ ซื้อแบบถุงมือที่เป็นไหมพรมธรรมดานะคะ ถ้าหายก็ไม่เสียดายเยอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทุกคนพี่ขุนเอา เอาไอ้นี่มา มาเสิร์ฟค่ะ fika fika ได้กาแฟมาแก้วหนึ่งแล้ว <laughs> ทุกคน
Varsågod.
ขอบคุณค่ะ นี่มันเป็นเค้กแบบ เป็นเค้กที่เขาแบบ frozen ค่ะ Vad säger man? Daimtårta.
Ja.
Daimtårta. อืม อร่อย
Den finns att köpa på Ikea skulle jag gissa.
Jo.
Mm.
Det var det. เดี๋ยวเติมพลังก่อนแล้วก็ ค่อยทำต่อ Ska du hjälpa mig lite grann kanske?
Mm. Jag har så mycket annat att göra.
Plocka blåbär. Nja, ja, nja, nja. Men äta så äter man mycket.
Ja.
Jag vet inte om hur många du plockade fel på den sidan det var din här. Jag måste kolla ordentligt sen.
Mm.
En på en.
Mm.
มีแรง กาแฟร้อนๆ Vad är det te då?
Det står där bak och svalnar lite.
Mm.
Har du visat den svampen som jag plockade?
Jag tror det. เมื่อกี้พักกินกาแฟนะคะ ก็เลยทำเห็ดได้ประมาณนี้ <laughs> ทุกคนเดี๋ยว วันนี้เอาเห็ดมาให้ดูนะคะ แล้วก็ ขอกำลังใจจากทุกคนนะ ให้ไอ้นั่งทำเห็ดให้ได้หลายๆชั่วโมงนะคะ อย่างที่ไอ้บอกไอ้มีอาการเหมือนคนเป็นหวัดนะคะ มันก็เป็นหวัดนั่นแหละ มันไม่ใช่เหมือนนะคะ ตอนนี้อาการมันก็เหมือนคนเป็นหวัด แต่คืออ่ามันนั่งอยู่ได้นะด้วยด้วยสปิริต แต่เดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆเราจะไปนอนพักก่อนนะคะ ทุกคน ไอขอทำให้มันได้สักเต็มถาดนี้ก่อนดีไหม มันยังเหลือเยอะค่ะ ในในถังขาวนั่นอีกเนาะ ที่ให้ทุกคนดูแต่แรก ฮ่าฮ่านี่แหละผลของการบัวอยู่บ่เซาบัวอยู่บ่เซาอะตินี่แต่อยากไปป่า อืม ตอนแรกไอจะไปบ้านน้องอีทเด้วันเสาร์ เพราะว่าแฟนน้องอีทอายุเอ่อเขาฉลองครบเจ็ดสิบปีเนาะไอก็ตอบตกลงแล้วว่าจะไปตอนน้องชวน ทีนี้ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะเอ่อมันจะมีหมอฝังเข็มคนหนึ่งอะที่เขาสนิทกับอันเดอร์นะคะเสีย อันเดอร์เขาก็ไปงานศพวันพฤหัสที่ผ่านมานี่เองนะคะ แกก็ชวนไอไปด้วยนะ แต่บอกว่าไอไม่พร้อมที่จะรับความรู้สึกเศร้าได้อีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไอก็มีมีเรื่องให้คิดเยอะแล้วอะไรเงี้ย ก็คิดว่าถ้าไปแล้วมันมันโหยทุกคนไปถึงงานศพเนาะก็อดร้องไห้ไม่ได้หรอก เพราะเราก็รู้จักเขาอยู่คุณหมอคนนี้ ก็เลยบอกน้องอีทว่าเออ เหมือนมันมีเรื่องเกิดขึ้นเยอะแล้วก็พอดีแอนเดอร์สไปงานศพแกก็ เออไม่อยากไปงานรื่นเริง นะคะ เพราะก็เพิ่งผ่านงานศพไปวันพฤหัสเนาะแล้วแก ถ้าจะไปแกก็ต้อง เหมือนขับรถไปส่งไออะแล้วก็ ก็คงไม่สนุกกันนะทุกคนเออมันเหมือนแบบความรู้สึกมันมันยังปรับไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเออไม่ไปดีกว่า ถ้าตัวเองจะไปคนเดียวก็ได้อยู่นะแต่ก็จะนั่งรถโดยสารไปก็จะเมารถอีกแหละ เมารถเมาเรืออีกนั่นแหละ ใจก็จะเป็นเป็นห่วง อ่าพี่ขุนอีกแล้วเนาะ แกไปร่วมงานศพแกไปเล่นเปียโนด้วยค่ะเล่นเปียโนแล้วก็ร้องเพลงนะคะ เพลงที่เอ่อ ทางญาติญาติของคนที่วายชนน่ะเขาเลือกมานะคะว่าเอาเพลงนี้พี่ขุนก็ฝึกซ้อมเพลงอยู่เป็นอาทิตย์เลยค่ะ แล้วก็เล่นเปียโนในงานศพนั้นด้วยนะคะ อืม บางครั้ง การสูญเสียเนาะอาจจะไม่ใช่ญาติแต่ว่าเป็นคนรู้จักที่แบบ มีความผูกพันกันมานานเกินกว่ายี่สิบปีอ่ะ มันผูกพันอะเนาะ และโดยสำคัญน่ะคือเขาเป็น หมอทางเลือกที่ช่วยผู้ป่วย หลากหลายนะคะ หนึ่งในนั้นเขาก็ช่วยพี่ขุนด้วยในเรื่องที่พี่ขุน ไม่สบาย ป่วยเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆหรือแม้กระทั่งอาการของพี่ขุนที่เป็นโรคโรคขาอยู่ไม่สุขนะคะคุณหมอทางเลือกคนนี้เขาก็ช่วยทำวิเคราะห์วิจัยหลายอย่างนะคะ ตรวจถึงระดับเซลล์เส้นผมนะคะส่งไปตรวจไปเข้าแลบที่อเมริกาดูว่ามีสารอะไรในร่างกาย ที่มันมากหรือมันน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เขาก็เอาเส้นผมแบบเป็นรากผมของพี่ขุนไปตรวจด้วยนะคะส่งเข้าแลบ เขาก็ทำหลายอย่างทำการเทส ทำการเทสหลายอย่างในตัวพี่ขุนนะคะเพื่อ เพื่อหาทางช่วยเหลือนะคะให้โรคขาอยู่ไม่อยู่ไม่สุขเนี่ยมัน มันมีอาการดีขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าพี่ขุนก็ไม่อยากจะกินยาไปตลอดชีวิตเงี้ยค่ะทุกคน อืม ก็อย่างที่บอกทุกคนก็มีกรรมเป็นของตัวเองเนาะ วิธีการปฏิบัติรักษาตัวเองก็แตกต่างกันไปบางคนก็จะพึ่งยาแผนปัจจุบันบางคนก็จะไปในทางธรรมะบางคนก็จะไปในทางแพทย์ทางเลือกอะไรเงี้ยพี่ขุนเลือกทั้งในทางการปฏิบัติการบำเพ็ญนะคะ ฝึกชี่กงนั่งสมาธิ แล้วก็ใช้ระบบแพทย์ทางเลือกเข้ามาช่วยแล้วก็ กินยาหมอแผนปัจจุบันไปด้วย นะคะแล้วก็ การทำดีท็อกการทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ นะคะ ทำแบบเยอะเลยนะคะ เราก็ได้แต่เอาใจช่วยนะคะ หลายคนนะคะ เวลาเกิดความทุกข์ก็จะให้กำลังใจกันเนาะแบบเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านไป บางคนก็ฝึกปฏิบัติมาเยอะก็จะรู้ว่า อันนี้มันคือกรรมนะคะ อืม บางครั้งตัวเราน่ะ หมายถึงตัวไอ้บางครั้งเวลามีความทุกข์อ่ะ ก็รู้นะว่าความทุกข์ความทุกข์มันเกิดจากความคิดของเรา แต่บางครั้งอ่ะมัน มันหยุดความคิดนั้นไม่ได้ทุกคน ถ้ามันหยุดไม่ได้ ก็ปล่อยให้มันคิด ให้มันคิดไปก่อน คือคนเราอ่ะมันจะมีวิธีการรับมือกับปัญหา มี process ในการจัดการกับปัญหานั้นแตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาสั้น ใช้เวลาปานกลาง หรือใช้เวลายาวก็แล้วแต่บุคคลนั้น แล้วแต่วิธีการคิดนะคะ การ การปฏิบัตินะคะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ หรือจากประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมาด้วยนะคะ ว่าเราจะจัดการกับปัญหาจัดการกับความทุกข์ยังไงนะคะ ซึ่งไอก็อยากจะ <laughs> ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ส่งเข้ามาให้ ไม่ว่าไอจะอยู่ในสถานการณ์ที่ดี หรืออยู่ในสถานการณ์ที่มีความทุกข์นะคะ คนที่ยังอยู่กับไอเขาก็จะยังอยู่ให้กำลังใจไออย่างนั้นนะคะ และไอก็อยากจะบอกทุกคนว่าตัวไอเองอ่ะก็มีเอ่อมีขั้นตอนนะคะ ในวิธีการคิดของไอนะมีขั้นตอนการคิดต่างๆนานา เพื่อที่จะขจัดขจัดความทุกข์หรือการจัดการกับความรู้สึกของตัวเองอ่ะไอสามารถจัดการได้ แต่ในบางเคสบางเรื่องมันก็ใช้เวลาค่ะทุกคนมันต้องใช้เวลานะคะ นั่นแหละ ซึ่งไออะคิดว่าตัวเองอะสตรองพอ เพราะว่าถ้าเราไม่สตรองพออะ <laughs> ไอคงไปทำงานไม่ได้ ไอคงจะไม่มีแบบ เออเขาเรียกอะไรอะกำลังวังชาที่จะไปยืนทำงานพูดคุยกับลูกค้า กระจายความสุข กระจายการบริการให้ลูกค้ามันก็คงทำไม่ได้ ถ้าไอไม่สตรองพอถูกไหมคะ แต่ว่าบางครั้งเวลาคือไอมองเห็นทุกๆคนที่ติดตามไออ่ะเป็นเหมือนเหมือนกัลยาณมิตรเหมือนพี่เหมือนน้องที่คอยคอยโอบอุ้มไอนะคะ ในยามที่ไอมีสุขหรือมีทุกข์อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดเหตุอะไรไอก็จะชอบแชร์คราวนี้พอเราเล่าเราแชร์แล้วอ่ะเราก็จะเกิดความซึ้งใจนะคะ ซึ้งใจที่อ๋อเพื่อนๆส่งความปรารถนาดีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ส่งกำลังใจให้มันมันซึ้งใจค่ะบางที พอซึ้งใจมันอาจจะเอ่อเหมือนเรามีน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมนั่นแหละ ซึ้งใจไปกับกัลยาณมิตรที่เราได้รับความรู้สึกดีๆที่เราได้รับถึงมันจะเป็นการแบบได้รับผ่านจอแต่ไอก็แบบรู้สึกได้อะไรเงี้ย อืม ไออ่านข้อความของทุกคนน่ะ ไอรู้ว่า คนที่เขาจริงใจให้เราอ่ะ เขาเขียนแบบไหน เออ ความรู้สึกอาจจะพูดว่าความจริงใจ ทุกคนก็จริงใจแหละถึงมาเขียนให้กำลังใจ แต่ระดับระดับของความใกล้ชิด คนของคนคนนั้นกับตัวไออ่ะ มันจะสามารถสื่อสารได้จากจากภาษาที่เขียนนะคะ ว่าเขาเขามีความรู้สึกใกล้ชิดกับไอได้มากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ประมาณนั้นแหละ <laughs> ตอนนี้เสียงไอก็เริ่มจะเปลี่ยนแล้วนะทุกคน อืม <laughs> น่าจะเป็นหวัดจริงๆนั่นแหละ ไม่รู้ไอเล่าให้ฟังเรื่องว่าที่ไอไอเป็นหวัดจริงๆไอเป็นตั้งแต่วันพุธ แต่ไออ่ะ ไม่อยากขาดงานไอก็เลยกินยา กินยาแก้ไข้ ไปทำงานนะคะ ก็ยืนทำงาน แต่ว่าก็กินยาทั้งวัน กินหลังอาหารนะคะ ตอนเช้าก่อนออกไปทำงานก็กิน ช่วงเย็นไอก็กินอีกนะคะ ไข้มันก็เลยเหมือนแบบมันไม่ออกมา มันมันไม่ได้แสดงว่าไอเป็นอะไรแต่ไอรู้สึกในตัวเองนั่นแหละว่า เหมือนมีมันมีอะไรกำลังจะกำลังจะปะทุขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ วันนี้มันมาแล้วค่ะ ทุกคนเริ่มเจ็บคอละ <laughs> แล้วจริงๆไม่สบายแต่วันพุธก็ไปทำงานปกติ วันพฤหัสขอกลับบ้านก่อนครึ่งวัน เพราะว่า มันปวดหัว ปวดหัวมากๆ ปวดแบบ ปวดแบบ เหมือนหัวจะระเบิดอะค่ะ แล้วก็เป็นอาการแบบ เหมือนคนจะเป็นหวัดนะ แต่น้ำมูกไม่ไหล เออ ถ้าถ้านึกย้อนกลับไปเหมือนตอนที่ไอติดโควิดเลยนะ คล้ายๆกัน นะคะไอก็เลย รีบกลับบ้านนะคะ รีบกลับบ้าน ไอปั่นจักรยานไปทำงานใช่ไหมวันนั้นไอก็ต้องรีบปั่นกลับมา เพราะว่าถ้าไอเป็นมากนะไอก็กลับบ้านไม่ได้อะไรเงี้ย แต่จะรีบกลับบ้านตอนที่ไอยังพอไหว ก็กลับมาบ้านแล้วก็ รู้สึกว่าจะกินยาแล้วก็นอนอยู่ตรงโซฟาเนี่ย ตื่นมาอีกทีหกโมงเย็นไอก็เลยลุกอาบน้ำกินข้าว เออ ก็ ก็รู้สึกดีขึ้นนิดนึง เพราะเรากินยาเนาะ มันก็ดีขึ้นนั่นแหละ มันอยู่ได้ได้ด้วยยาไง ทีนี้ ตื่นมาวันศุกร์ก็เออ เหมือนอาการมันดีขึ้น เหมือนมันก็ไม่เป็นหวัด อาการปวดหัวก็ลดลง ก็เลยแบบ ออกไปเก็บเห็ด นะคะ พอ เก็บเห็ดเสร็จทีนี้ก็มานึกอีกวันเสาร์เราจะไปไหนจะไปหาคุณย่าไหมอ่ะพี่พี่ขุนบอกไม่ไป ไม่ไปหาย่าโทรหาเอาอ่ะ ช่วงนี้คุณย่าก็เหมือนสุขภาพแข็งแรงขึ้นก็เริ่มคลายความกังวลเนาะก็ไม่ไม่ได้ไปหาบ่อย นะคะแต่ก็คิดถึงแกนะคุณย่าน่ะ คราวนี้อ่ะในเมื่อไม่ไปหาคุณย่าใช่ไหมงั้นไหนก็เลยถามว่าอ่ะงั้นไป ไปสำรวจป่าเห็ดที่น้องออยบอกไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาส่ง location ให้ไปไหมแกก็บอกไปสิอ้าวแกชวนง่ายไงไอ้ก็เลยไปอ่ะทุกคนอืม นั่นแหละ แล้วมันก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ <laughs> ทำอะไรอ่ะไม่บรรยะบรรยัง <laughs> ไม่ถนอมร่างกายตัวเองเลยใช่ไหมทุกคนอย่าดูไอนะไอก็อยากไปสำรวจไงจะรู้ว่าเห็ดมันเยอะจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อืม โอเคเดี๋ยวไอขออนุญาตทำเห็ดต่อนะคะทุกคน นี่ อู้สวยสวยสวย <laughs> นึกถึงเมนูลาบ ลาบเหนือ ไอไปแล้วนะคะขอบคุณทุกๆการรับชมทุกๆการ ติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ถาดนี้ทำสะอาดแล้ว ฉีกครึ่ง ปัดฝุ่น ตัดขา ในนี้ก็ทำสะอาดแล้วนะคะ แต่ถังนี้ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไร <laughs> แล้วก็ทำไม่ทันแล้วตอนนี้มันจะทุ่มหนึ่งแล้วทุกคน ต้องไปหาข้าวกินละ